อันดับที่ 10 ปฏิทินสุริยคติ ในอดีตนั้นคนไทยใช้วิธีนับวันเดือนปีตามปฏิทินจันทรคติ ซึ่งเป็นการนับดิถีของดวงจันทร์เพื่อบอกข้างขึ้นข้างแรม อย่างเช่นถ้าเราได้ยินว่าวันแรม5ค่ำเดือนอ้ายปีเถาะหรือวันขึ้น6ค่ำเดือน4ปีขาน อะไรแบบนี้คือการนับตามปฏิทินจันทรคติ และถึงแม้ว่าจะมีการตีพิมพ์ปฏิทินฉบับแรกสุดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3แต่ทว่าในตอนนั้นก็ยังเป็นปฏิทินจันทรคติ ซึ่งกว่าที่จะมีการเปลี่ยนมาใช้ปฏิทินสุริยคติก็เป็นในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อให้สยามมีความเป็นสากลมากขึ้น แต่ทว่าในการเปลี่ยนมาใช้ปฏิทินสุริยคติครั้งแรกนี้ เรายังไม่มีชื่อเรียกเดือนเลย จึงจำเป็นต้องตั้งชื่อเดือนขึ้นมาก่อน ซึ่งผู้ที่รับหน้าที่นี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ โดยมีสูตรคือเอาชื่อ 12 ราศีตามหลักโหราศาสตร์มาใช้ซึ่งถ้าหากว่าเดือนใดมี 30 วัน ก็จะเอาชื่อราศีมาสมาสกับคำว่าอายน อย่างเช่นเดือน 4 ก็เป็นคำว่าเมษสมาสกับอายน กลายเป็นคำว่าเมษายน หรืออย่างเดือนที่ 10 ก็จะเป็นคำว่าตุลสมาสกับอาคม จนได้ออกมาเป็นเดือนตุลาคมเป็นต้น จากนั้นสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าให้ใช้ปฏิทินสุริยคตินี้อย่างเป็นทางการ โดยเริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2432 เป็นต้นมา และยังคงใช้สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 9 เงินกระดาษ ในสมัยก่อนเงินตราของเราเป็นพวกเบี้ยหอยและเงินพดด้วง โดยจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งในตอนนั้นสยามทำการค้าขายกับต่างชาติเยอะมากๆ จึงทำให้ระบบเศรษฐกิจเติบโตมากกว่าเดิม โดยความเติบโตที่ว่านี้มันกลับทำให้เงินพดด้วงที่มีหมุนเวียนในระบบไม่เพียงพอต่อการใช้งาน อีกทั้งในสมัยนั้นยังมีช่วงเวลาที่ขาดแคลนดีบุกและทองแดง จึงทำให้สยามผลิตเงินพดด้วงออกมาได้น้อยกว่าที่ตั้งใจเอาไว้ และเท่านั้นยังไม่พอ มันก็ยังมีปัญหาใหญ่อีกหนึ่งอย่าง คือมีคนทำเงินพดด้วงปลอมออกมาเยอะมากๆ และเป็นงานที่ฝีมือดี จึงทำให้แยกแยะของจริงกับของปลอมยากลำบาก ดังนั้นในพ.ศ. 2396 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงโปรดเกล้าให้ทำเงินกระดาษออกมาใช้งานอย่างเป็นทางการ โดยเรียกเงินกระดาษนี้ว่าไหม ซึ่งก็มีทั้งไหมที่ราคาต่ำ ราคากลางและราคาสูง ซึ่งข้อดีก็คือมันเป็นเงินตราที่ปลอมแปลงยาก เพราะเป็นกระดาษสีขาว พิมพ์ลวดลายด้วยหมึกสีดำ และยังมีการประทับตาสีแดงอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าไหมที่ว่านี้ดูเหมือนจะเป็นไอเดียที่ดี แต่ทว่ามันก็ยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับผู้คนในสมัยนั้น ด้วยความที่ชาวบ้านไม่คุ้นเคย ไหมจึงไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นัก และถึงแม้ว่าในเวลาต่อมาทั้งธนาคารต่างชาติในสยาม และตัวรัฐบาลสยามเองจะพยายามทำเงินกระดาษออกมาใช้ แต่นั่นก็ยังไม่ได้รับความนิยมอยู่ดีซึ่งกว่าที่ผู้คนจะใช้ธนบัตรกันอย่างเป็นจริงเป็นจัง ก็เป็นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยพระองค์ได้โปรดเกล้าให้ก่อตั้งกรมธนบัตรขึ้นมาในพ.ศ.
2445 และเปิดให้ราษฎรนำเงินตราชนิดเก่ามาแลกเปลี่ยนเป็นธนบัตรใหม่ตามมูลค่า และนับจากนั้นเป็นต้นมาสยามจึงมีธนบัตรหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย อันดับที่ 8 ATM จากยุคเริ่มต้นของธนบัตรมาสู่ยุคที่การเงินประสานเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งในข้อนี้คือการโอบรับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของระบบการเงินไทย โดยในวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2526 ธนาคารไทยพาณิชย์ได้เปิดให้บริการระบบ ATM เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย โดยพวกเขาเริ่มต้นจากการติดตั้งตู้ ATM ที่สำนักงานใหญ่ของตัวเองในย่านชิดลม จากนั้นก็มีการติดตั้งในจุดต่างๆทั่วกรุงเทพ แล้วค่อยๆขยายไปทั่วประเทศไทยซึ่งการเดินเกมของธนาคารไทยพาณิชย์ในครั้งนี้ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เนื่องจากมันเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของชาวไทย จากเดิมที่พกเงินสดทีละมากๆ เพราะกลัวว่าออกไปข้างนอกจะไม่พอใช้ กลายมาเป็นการพกเงินสดแต่พอดี และถ้าหากว่าไม่พอก็ไปกดเอาจากตู้ ATM นั่นจึงทำให้ธนาคารไทยพาณิชย์มีลูกค้าเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ ในขณะที่ธนาคารอื่นๆต้องรีบปรับตัว เพื่อตามธนาคารไทยพาณิชย์ให้ทัน อันดับที่ 7 โรงรับจำนำยังคงอยู่กับเรื่องเงินเงินทองทอง โดยในข้อนี้จะเป็นเรื่องของโรงรับจำนำแห่งแรกในสยาม ซึ่งก่อนหน้านั้นในสมัยที่ยังไม่มีโรงรับจำนำใดๆ ชาวบ้านมักจะเอาของมีค่าไปจำนำไว้กับคนที่รู้จักกัน ซึ่งก็จะมีอัตราดอกเบี้ยแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ว่าจะตกลงกันที่เท่าไหร่ ซึ่งข้อเสียของการจำนำแบบนี้ คือมันไม่มีหลักฐานเอกสารใดๆ เป็นเพียงแค่การจำนำปากเปล่า จึงทำให้เกิดการเบี้ยว ผิดนัดและทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ นั่นจึงทำให้เกิดธุรกิจโรงรับจำนำแบบเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา โดยโรงรับจำนำแห่งแรกสุดในสยามเปิดโดยจีนฮง เริ่มให้บริการในพ.ศ. 2409 ซึ่งเป็นปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งหัวใจสำคัญที่ทำให้โรงรับจำนำของจีนฮงประสบความสำเร็จอย่างสูง 1 คือไม่จำเป็นต้องรู้จักกันก็จำนำได้ 2 มีอัตราดอกเบี้ยที่ยุติธรรม และ 3 มีการทำเอกสารหลักฐานเป็นกิจจลักษณะ จึงทำให้ชาวบ้านจำนวนมากให้ความเชื่อถือและพากันแห่มาจำนำของที่นี่ ซึ่งความสำเร็จที่ว่านี้ก็ทำให้มีผู้เล่นรายใหม่ๆเข้ามาอีกมากมาย ซึ่งประเมินกันว่าในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีโรงรับจำนำเกิดขึ้นใหม่ไม่ต่ำกว่า 200 แห่ง อันดับที่ 6 สถาบันอุดมศึกษาเอกชน หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศไทย คือมหาวิทยาลัยพายัพ ซึ่งที่มาที่ไปนั้นก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้ว ทางสภาคริสตจักรในประเทศไทย มีแนวคิดเกี่ยวกับการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาของคริสเตียนขึ้นมา แต่ทว่าก็ติดปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย และติดอุปสรรคอีกหลายอย่าง จึงยังไม่สามารถก่อตั้งขึ้นมาได้ ต่อมาในพ.ศ.
2512 ก็ได้มีการออกพระราชบัญญัติที่อนุญาตให้เอกชนสามารถก่อตั้งสถาบันอุดมศึกษาขึ้นมาได้ดังนั้นทางสภาคริสตจักรก็กลับมาเดินหน้าโครงการนี้อีกครั้งซึ่งก็เป็นการควบรวมโรงเรียน2แห่งเข้าด้วยกันนั่นคือโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยแมคเคอร์มิกและอีกแห่งหนึ่งคือโรงเรียนคริสตัมแมคกิววารีซึ่งการควบรวมดังกล่าวกว่าจะสำเร็จได้ต้องผ่านขั้นตอนหลายอย่างและต้องใช้เวลาค่อนข้างนานซึ่งกว่าที่จะก่อตั้งสำเร็จอย่างเป็นทางการจริงๆก็เป็นในวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2517 ซึ่งในช่วงแรกนี้สถาบันแห่งนี้เรียกว่าวิทยาลัยพายัพจากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปหลายปีจนในวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2527 ทางวิทยาลัยก็ได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนประเภทสถาบันการศึกษาจากวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยเราจึงมีมหาวิทยาลัยพายัพเช่นนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 5 เพลงชาติ เพลงชาตินั้นคือสิ่งที่แสดงความเป็นชาติและความเป็นเอกราชของชาตินั้นๆซึ่งเราหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าการที่สยามมีเพลงชาติเป็นของตัวเองคือสิ่งที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตกโดยเพลงชาติฉบับแรกสุดเราได้รับอิทธิพลมาจากเพลงชาติอังกฤษที่มีชื่อว่า God Save the Queen โดยในพ.ศ. 2395 ที่เป็นช่วงปลายรัชสมัยของรัชกาลที่ 4 เราได้เอาทำนองเพลงชาติอังกฤษมาใช้ในเพลงจอมราชันจงเจริญและถึงแม้ว่าเพลงเพลงนี้จะขึ้นชื่อว่าเป็นเพลงชาติฉบับแรกสุดแต่ทว่าในสมัยนั้นก็ยังไม่เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่นักซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะนำมาใช้งานในพระราชพิธีที่สำคัญซึ่งในช่วงพ.ศ. 2395 ถึง 2414 บรรดาทหารเรียกเพลงนี้ว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีทำให้เพลงนี้มีหน้าที่แบบ 2 in 1 ส่วนเนื้อร้องนั้นกล่าวว่าความสุขสมบัติทั้งบริวารเจริญพละปฏิภาณผ่องแผ้วจงยืนพระชนนานนับรอบร้อยแห่มีพระเกียรติเพลิดเพลินเล่เพียงจันทร์จากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปก็มีการแต่งเพลงชาติขึ้นมาอีกหลายฉบับจนในพ.ศ. 2477 ในสมัยรัฐบาลจอมพลแปลกพิบูลสงครามก็ได้มีการประกวดแต่งเพลงชาติขึ้นมาใหม่ซึ่งจะกลายเป็นเพลงชาติฉบับที่ 7 ในประวัติศาสตร์ชาติไทยโดยผลงานที่ชนะเลิศเป็นเพลงที่แต่งโดยพันเอกหลวงสรานุประพันธ์ที่ส่งประกวดในนามกองทัพบกจากนั้นจึงมีการประกาศให้ใช้เพลงชาติฉบับใหม่นี้อย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2482 ซึ่งเพลงชาติฉบับนี้เป็นฉบับที่เราใช้ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 4 บันไดเลื่อน มาถึงเรื่องราวทั่วไปกันบ้าง โดยในข้อนี้จะเป็นบันไดเลื่อนตัวแรกสุดในประเทศไทย ซึ่งมีการติดตั้งครั้งแรกที่ห้างสรรพสินค้าไดมารู และเปิดใช้งานครั้งแรกในวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2507 ซึ่งในสมัยนั้นบันไดเลื่อนถือว่าเป็นของแปลกใหม่และดูล้ำสมัยเป็นอย่างมาก จึงทำให้ชาวกรุงเทพพากันแห่แหนไปใช้บันไดเลื่อนนี้อย่างไม่ขาดสาย จึงทำให้แต่ละวันมีคนเข้าห้างไดมารูเยอะมากๆ และในส่วนที่มาที่ไปของห้างไดมารูนี้ จริงๆแล้วเป็นห้างที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ที่เข้ามาเปิดเพื่อรองรับลูกค้าชาวญี่ปุ่นโดยเฉพาะ เพราะในสมัยนั้นมีชาวญี่ปุ่นเดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพเป็นจำนวนมากมายเหลือเกิน ตัดภาพมาที่ปัจจุบันในตอนนี้ไม่มีห้างไดมารูอยู่แล้ว เนื่องจากโดนพิษวิกฤตต้มยำกุ้ง อันดับที่ 3 กู้เงินจากต่างประเทศ เป็นธรรมดาที่หลายๆประเทศจะมีการกู้เงินมาพัฒนาสิ่งต่างๆซึ่งรัฐบาลสยามในอดีตเองก็เช่นเดียวกันซึ่งการกู้เงินครั้งแรกสุดจากต่างประเทศนั้นเกิดขึ้นในพ.ศ. 2445 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งณช่วงเวลานั้นรัฐบาลสยามต้องการกู้เงินมาสร้างทางรถไฟจากจังหวัดลพบุรีไปจังหวัดอุตรดิตถ์และเงินที่เหลือก็จะเอามาพัฒนาโครงการสาธารณะยิบย่อยอื่นๆซึ่งการกู้เงินในครั้งนี้ใช้วิธีออกพันธบัตรรัฐบาลสยามเป็นวงเงิน1ล้านปอนด์ซึ่งถือได้ว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มากโดยกำหนดให้ธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้แบงกิ้งกับธนาคารแห่งอินโดจีนเป็นผู้จำหน่ายพันธบัตรดังกล่าวให้แก่นักลงทุนจากนั้นเมื่อครบตามกำหนดที่ระบุไว้นักลงทุนก็จะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยกลับมาและนับจากนั้นเป็นต้นมารัฐบาลสยามก็มีการกู้เงินอีกหลายต่อหลายครั้งในวงเงินที่แตกต่างกันออกไปซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการกู้มาเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจำพวกทางรถไฟและสาธารณูปโภคเพราะในสมัยนั้นรัฐบาลสยามพยายามอย่างมากที่จะพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมชาติตะวันตก อันดับที่ 2 ผลิตเบียร์ เบียร์คือเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานซึ่งในสมัยก่อนเบียร์ที่มีขายทั้งหมดในแผ่นดินสยามล้วนเป็นสินค้าที่นำเข้ามาทั้งสิ้นจนในพ.ศ. 2473 พระยาภิรมย์ภักดีหรืออีกนามหนึ่งคือบุญรอดเศรษฐบุตรได้ทำการยื่นเรื่องต่อทางการสยามว่าขอก่อตั้งธุรกิจผลิตเบียร์ขึ้นมาเพื่อวางจำหน่ายภายในประเทศโดยให้เหตุผลว่าเบียร์คือเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมสูงมากซึ่งถ้าหากว่าเราผลิตได้เองมันจะทำให้มีข้อดีหลายประการยกตัวอย่างเช่นอย่างแรกคือเราสามารถผลิตเบียร์ได้จากปลายข้าวทำให้เกษตรกรสยามมีงานมีรายได้ 2. การผลิตเบียร์ภายในประเทศมีต้นทุนต่ำทำให้ขายได้ในราคาถูกกว่าเบียร์ต่างชาติและ 3. การบริโภคภายในนั้นจะทำให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจสยามมากขึ้นและไหลออกสู่ต่างชาติน้อยลงซึ่งทั้งหมดนี้แม้ว่าทางรัฐบาลสยามและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 จะทรงเห็นดีเห็นงามด้วยแต่ทว่าก็ยังเริ่มธุรกิจทันทีไม่ได้เพราะสำหรับรัฐบาลสยามนี่ถือได้ว่าเป็นธุรกิจที่ใหม่มากจึงต้องพิจารณากันอย่างรอบด้านไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับปริมาณผลิตและอัตราภาษีที่ต้องเก็บส่วนทางด้านของพระยาภิรมย์ภักดีก็ต้องเดินทางไปศึกษางานที่ต่างประเทศทั้งในแง่ของการผลิตเครื่องจักรที่ใช้และเรื่องของทักษะแรงงานจากนั้นวันเวลาผ่านไป 3 ปีหรือก็คือพ.ศ. 2476 ในที่สุดพระยาภิรมย์ภักดีก็ก่อตั้งบริษัทได้สำเร็จซึ่งเดิมทีตั้งใจจะใช้ชื่อว่าบริษัทเบียร์สยามแต่ทว่าในสมัยนั้นคำว่าสยามเป็นชื่อที่โหลมากๆไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดก็มีคำว่าสยามอยู่ในชื่อทั้งนั้นนั่นจึงทำให้พระยาภิรมย์ภักดีเปลี่ยนใจมาใช้ชื่อบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด อันดับที่ 1 คำว่าสวัสดี สวัสดีคือคำทักทายของคนไทยที่คนทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดี แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าคำว่าสวัสดีนี้มีที่มาอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณพ.ศ. 2477 พระยาอุปกิตศิลปสารเป็นผู้คิดค้นคำนี้ขึ้นมา โดยมีรากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤต ซึ่งเดิมทีเมื่อนำคำมาสนธิกันแล้วจะได้คำว่าสวัสติ แปลว่าความดีงามจงมีแก่ท่าน แต่ด้วยความที่คำนี้ออกเสียงยาก จึงปรับใหม่ให้ง่ายและไพเราะมากขึ้น แล้วได้ออกมาเป็นคำว่าสวัสดี โดยในช่วงแรกนี้จะใช้กันในแค่หมู่นิสิตจุฬาแต่ต่อมารัฐบาลจอมพลแปลกพิบูลสงครามก็ต้องการผลักดันความเป็นชาตินิยมของคนไทย จึงส่งเสริมให้ใช้คำว่าสวัสดี ซึ่งก็มีการมอบหมายให้กรมโฆษณา ประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2486 ว่าให้คนไทยใช้คำว่าสวัสดีเป็นคำทักทายกัน